ครับ สวัสดีครับต้องกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ตอนนี้ตรงแยกถนนวิทยุนะครับดูเหมือนว่าจะมีเสียง ระเบิดดังสองครั้งยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สงสัยว่าจะเป็นกิจกรรมคั่นเวลานะครับ คั่นเวลากันระหว่างที่ตัวแทนของ ประชาชนที่ไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยกำลังเข้าไปยื่นหนังสือกับทางสถานทูตเยอรมัน นะครับ ไกลออกไปนู่นก็มีเสียงปึงปังนะครับไม่รู้ใครทำนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเผื่อได้เจอ แต่ขอเจอแบบเฉียดๆอย่าเจอแบบตรงๆก็จะดีนะครับ ด้านนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนตรึงกำลังแล้วนะครับน่าจะไม่มีอะไร มีเสียงรถหวอครับ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวและยูทูบเบอร์ก็ กำลังเดินไปดูที่บริเวณแยกถนนวิทยุนะครับที่มีเสียงดังขึ้นมา เราไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าบริเวณที่สถานทูตเยอรมันนี่ก็ยังปกตินะครับก็คือว่าไม่มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มาควบคุมเหตุการณ์นะครับ มีการต่อว่ากันบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มีไฟรถพยาบาลเปิดแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ดนตรีก็ยังเล่นต่อครับ
This is the first time
อ๋อมีรถพยาบาลถอยเข้ามาครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า น้องครับมีอะไรไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเหรอ
รับคนเจ็บเฉย
มีใครเป็นอะไรเจ็บอะไรอ่ะ
ๆมีเจ็บนิดหน่อยครับเดี๋ยว
เหรอ
มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่กุ้ย
ไม่รู้มีเสียงดังเมื่อกี้
ใช่มีเสียงดังเกิดขึ้น
แล้วก็
นะครับ เราเลยเดินมาดู แยกวิทยุนะครับ ใต้สะพานเบลเยียม
มีปลาลูกกระทบลงมาจากด้านบนเหรอครับหรือมีใครเจ็บไหม ไม่ทราบนะ อ๋อแต่มีรถพยาบาลเข้ามา มีการปาลูกกระทบนะครับจากด้านบนสะพานไทยเบลเยียมลงมาน่าจะเป็น2 ครั้งนะครับแต่ว่า ยังไม่ทราบว่ามีใครเจ็บปวดหรือเจ็บบาดเจ็บหรือไม่ ฮะ เขารู้สึกเขาเขวี้ยงลูกกระทบลงมาว่ะ นะจากบนสะพานมอไซค์ใช่ไหมครับน้อง น่าจะเป็นมอไซค์ลองถามน้องก็ดูนะ
น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่มีครับ
อืม
น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะ
ยังไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับ ขว้างลูกกระทบลงมาไม่มีใครบาดเจ็บนะครับจากผู้ที่อยู่ในเห็นเหตุการณ์นะครับ จากตรงจุดที่เขียนเลข150ด้านหน้าเนี่ยครับนะครับไทยเบลเยียม ป้ายที่มี เลข150ปีความสัมพันธ์นะครับประเทศไทยเบลเยียม นะครับ แต่ บอกว่ายังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับมีเสียงดังคล้ายระเบิดสองครั้ง เท่านั้น แต่ว่าเมื่อสักครู่ก็มีรถพยาบาลวิ่งเข้าไป2 คันนะครับ ไม่ทราบว่ามีใครบาดเจ็บ จาก เกิดจากอาการอะไรนี่ยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สะพานไทยเบลเยียมนะครับแยกถนนวิทยุนะครับ กับสาทรนะครับถัดห่างออกมาจากบริเวณสถานทูตเยอรมันประมาณสัก400 เมตรน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็คือประชาชนก็มา รอนะครับรอตัวแทนเขา นะครับตัวแทนของประชาชนที่ปฏิเสธไม่เอาระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับที่ได้ส่งตัวแทน3คนเข้าพบกับทางสถานทูตเยอรมัน ก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ บริเวณที่ ทิ้งลงมานี่ตรงนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีแต่ประชาชนมีแต่ผู้สัญจรไปมาทางนั้นนะครับไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายไหนนะครับ ที่ สร้างเหตุที่อาจจะก่อให้เกิดเหตุความรุนแรงเกิดความบาดเจ็บเสียหายให้กับประชาชนนะครับทั้งผู้ที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยผู้ที่มาประกาศตัวว่าไม่เอาระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วก็ทั้งประชาชนที่สัญจรผ่านไปมานะครับไม่ควรทำนะครับ อย่าไปทำนะครับอย่าหาทำ พวกเขามาชุมนุมโดยสงบนะครับ
พี่ครับจะขอดูกล้องนะครับผม ขอดูกล้องคนปาระเบิดนะครับ
นะครับนี่คือบรรยากาศของผู้ที่มาชุมนุมนะครับอยู่ด้านนอกนะครับบริเวณสะพานไทยเบลเยียมนะครับ
มันขึ้นรถมา โยนตรงเนี้ย โยนตรงฝั่งนี้ใช่ มันขึ้นรถมาแล้วก็โยน น้องผู้ชายได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
คนจุดอ่ะมันใส่แม็กหน้าชัดแจ๋วเลย ไอ้ใส่แม็กอ่ะ ตัดผมเตียนๆได้คนใส่แม็กอ่ะที่มันโยนอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอพี่หรือว่าไง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา3 คันแล้วก็รถกระบะคันหนึ่งแล้วรถมอเตอร์ไซค์นี่มันก็เลี้ยวกลับไป
โอ้โหอื้อเลยเธอ
เดี๋ยวกลับไป
แล้วบาดเจ็บไปกี่คน
จุดอ่ะเราเห็นหน้าชัดแจ๋วเลยถ้ามีกล้องก็เห็นแล้วดิ
โอ้ตายแล้วจริงๆน่าจะดูจากกล้องได้นะ
ไอ้คนโยนลงมาเนี่ยเราถ่ายไม่ทันไง ลูกใหญ่นะ นี่ลูกขนาดนี้นะตอนมันจุดอ่ะตอนมันโยนลงเนี่ย
กี่นาทีที่แล้วเนี่ย
ประมาณ5 นาที
ประมาณนี้แหละประมาณ5 นาที
แล้วคนที่อยู่รอบๆไม่
ก็บาดเจ็บหนึ่งราย
ครับการปาลูกกระทบนะครับจากบริเวณด้านบนของสะพานไทยเบลเยียมนะครับมีเพื่อนที่เป็นช่างภาพเห็นนะครับว่ามีรถวิ่งมา3 คันนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ของกระบะ มอเตอร์ไซค์2 คันแล้วก็กระบะ1 คันนะครับ แล้วก็เห็นใบหน้านั่นอะไรอีกนั่น เห็นว่าบอกว่าระบุว่าเห็นใบหน้านะครับเข้าใจว่าเห็นใบหน้านะครับ1 คนคือคนที่ขว้างลงมา
เห็นหน้ามันชัดเจ๋วเลยคนโยนอ่ะ ลูกขนาดนี้มันโยน ควายนักจุด ไอ้นี่โยนตุ้มไอ้นี่จุดโยนตุ้มไอ้คนโยนเนี่ยเห็นหน้าชัดเจ๋วเลย
ฮะมอไซค์คันหนึ่งใช่ไหมคนโยนนี่มอไซค์
3 คัน
ครับมอไซค์3 คัน
มอไซค์3 คันไอ้คนจุดน่ะ น่าจะเป็นไอ้ตัดผมแบบทหารเตียนอ่ะ
ครับ
เตียนไอ้คนโยนครับ ตัดผมเตียน ผมเห็นลูกมันลูกเท่ากับปั้นนี่มันโยนลงมาน่ะ
ครับนะครับ
มันจุดแล้วก็โยนจุดแล้วก็โยนเลย
ชายหัวเกรียนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา3 คันนะครับจุดแล้วก็โยนลูกกระทบลงมานะครับใส่บริเวณใกล้ๆเคียงผู้ชุมนุมจำนวน2 ลูกนะครับตรงสะพานไทยเบลเยียมที่ท่านนี้เห็นนะครับแล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยกล้องตรงนี้ป้อมตำรวจนะครับ น่าจะมีกล้องบันทึกเอาไว้ในช่วงเกิดเหตุนะครับ
ลูกกลมๆลูกใหญ่
นะครับ ถ้ามีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาก็น่าจะไม่ยากในการนำตัวผู้ที่ก่อเหตุ มารับผิดนะครับมาลงโทษนะครับบริเวณนี้นะครับ เวลาที่ผ่านเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ประมาณเวลา ประมาณ 18:30 น.นะครับ ลูกกระทบ2ลูกโยนลงมาบริเวณที่มีผู้ชุมนุมเรียกร้อง ไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับที่บริเวณแยกถนนวิทยุนะครับมอเตอร์ไซค์3คันนะครับขออภัยเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีกระบะด้วยไม่ใช่แต่เป็นมอเตอร์ไซค์3คันนะครับ เป็นลูกกระทบชนิดที่ใช้การจุดนะครับใช้การจุดชนวนแล้วก็โยนลงมา2ลูกนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับขับมอเตอร์ไซค์หนีไปหลบหนีไปแล้ว แต่กล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดของทางสถานีตำรวจนะครับตรงจุดควบคุมสัญญาณไฟจราจรแยกวิทยุสน.ทุ่งมหาเมฆนี้นะครับ ถ้าจะติดตามเอาผิดถ้าไม่ใช่กล้องดัมมี่หรือถ้าเกิดไม่ใช่กล้องที่กดต่ำลงมาคอยเอาผิดในเรื่องของทะเบียนรถเรียกค่าปรับอย่างเดียวนี่น่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษไม่ยากนะครับ ฝากสน.ทุ่งมหาเมฆช่วยติดตามด้วยนะครับ
พอมันบอกเลยเนี่ย นี่บาดเลยอ่ะเนี่ยขาดเลยขนาดโดนนะโดนในตัวมันอ่ะ
ที่ถ่ายภาพไว้ไหมครับได้ถ่าย
ไม่ทันครับ
เหรอ
ผมไปโยนใส่ตัวนั่นน่ะตรงนี้เวอร์เลย
มันเป็นปืนหรือเป็นอะไรอ่ะ
เป็นลูกกลมๆดำๆลูกเบ้อเร่อเลยมันจะ ลูกนัดแรกลูกที่สองก็ โอ้โห
ครับ
แต่ผมเตี้ยน่ะ
นั่น ข้างบนไม่ทราบว่ามีใครไปชูป้ายอะไรครับ ยังไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับตอนนี้
ขอแล้วหน่อยเร็ว พี่น้องเร็วมาอย่างนี้หน่อยเร็ว
น้องครับมีอะไรหรือเปล่าครับ ที่
คือ ทางเส้นนี้นะครับตำรวจกำลังตั้งแนวอยู่ประมาณ20 คันนะครับอยากให้พวกเรามายืนตึงกำลังไว้ก่อนนะครับ
อ๋อมีการตั้งแนวตำรวจมาอีกครับ
ไอ้พวกรถนี้นะมอเตอร์ไซค์มาจอดฝั่งนี้ได้
พี่เดินไปเดินมาแล้ว
นะครับ ตอนนี้มี ทางน้องที่เป็นกาดนะครับระดมคนมาบอกว่าทาง ฝั่งถนนแยกวิทยุนี่มีตำรวจมาตั้งแนวอยู่อีกนะครับ ไม่รู้จะตั้งแนวทำอะไรนะครับ จะหาคนที่ปาลูกกระทบใส่ผู้ชุมนุมมา รับผิดหรือว่าจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรากำลังเดินไปด้านหน้านะครับไปจุดที่ถูกระบุว่ามีตำรวจมาตั้งแนวไว้ นะครับส่วนผู้สื่อข่าวประชาไทเมื่อยแล้วครับขอนั่งพักสักเล็กน้อย ใช่จ้ะ
เก้เป็นนักข่าวจากหนังสือพิมพ์โตเกียว
อ๋อครับ
นักข่าวที่ นายกไล่ออกเพราะนั่งไขว่ห้าง
อ๋อ <laughs> ที่หลังต้องพับเพียบครับ
จริงๆเขาห้ามหนูเข้าหาคำถามที่เขาไม่ถาม
ไม่รู้ว่าสมาคมสื่อมันไม่รู้สึกอะไรเลยครับ เพราะจริงหน้าด้านกว่า ลุงตู่นี่ก็น่าจะเป็นพวกสมาคมสื่อเนี่ยแหละ
พี่เขาบอกหนูว่าอยู่ๆไปนานๆเดี๋ยวก็ชิน
เหรอ ฮะ
แต่สำหรับหนูหนูไม่ได้อยากชินนะหนูรู้สึกว่าการชินกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับ อันนี้ผม
ในเมื่อเราชินไปนานๆถ่ายหนูเหรอคะ
ดีถ่ายได้ไหม หรือไม่ดีเดี๋ยวมีปัญหากับเรื่องการงานมากกว่า
เอามีได้เสียงอะพอได้คือที่ทำงานอาจจะไม่ว่าอะไรแต่ก็รู้สึกแบบ
อ๋อ อ๋อครับ ฮะ
หนูไม่อยากให้ใครเห็นหน้าด้วยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับฮะ อ๋อ นั่งไขว่ห้างไม่ได้
คือสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนั่งไขว่ห้างหรือไม่ไขว่ห้างแต่ว่ามันคือการที่ ผู้นำไม่ค่อยตอบคำถามของสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมามากกว่าค่ะมันจะตอบด้วยคำถามที่ว่า
ครับ ฮะครับ
แล้วเธอว่ายังไงหรือว่ามาทำแทนไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาถามฉันทำไม
ครับฮะ ฮะ
ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าท่านไม่ใช่นายกเราก็คงไม่ไปถามท่านอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้แบบกวนโมโหแต่ว่าหนูแค่คิดอย่าง
ครับใช่ อืมก็อยากรู้เราครับเราทำหน้าที่สื่อเราก็ต้องถามแล้วคุณเป็นบุคคลสาธารณะเราคุณก็มีหน้าที่ตอบ
ตรงไปตรงมา ใช่
ไม่ใช่มาสะบัดหรือว่าถามย้อน
คือ ใช่คือ
ไม่งั้นก็ให้เราไปเป็นนายกแล้วเราจะตอบให้ตรง
ถูก เขาเคยถามหนูว่าแบบแล้วมาเป็นนายกไหมล่ะแล้วหนูก็ถามว่าได้เหรอคะ
ๆเออ
ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าหนูกวนประสาทเขาแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเอาได้ไหมล่ะได้เราก็ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นนายกแล้วเราตอบให้ตรงๆแล้วก็ตอบให้แบบเคลียร์ๆกว่านี้ไม่ใช่มาประเภทตอบแบบ ไม่รู้ตอบอะไรอ่ะ
หนูแค่อาจจะตกใจด้วยคือหนูทำข่าวกับ เรียกว่านายกหลายประเทศมาก่อนสำหรับหนูไม่เคยมีนายกคนไหนเดินหนีหรือว่า
ครับ ครับ
แสดงกิริยาไม่พอใจในคำถามเราเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะถามคำถามที่ประชาชนต้องการอยากรู้เพราะเราคือกระบอกเสียงของประชาชน
ใช่ฮะเขามีมารยาทไม่ใช่มีมารยาทกับเราแต่ว่าเขามีมารยาทคือมีมารยาทกับประชาชนที่ติดตามการทำงานของเขาเองแต่อันนี้เขาไม่มีเลยคุณประยุทธ์นี่
หนูก็เลยค่อนข้างตกใจเวลาที่แบบว่าเจออะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อ
ครับ น่าตกใจด้วยว่าสมาคมวิชาชีพสื่อหรือว่าผู้สื่อข่าวในทำเนียบก็เฉยแบบบางที่หัวเราะด้วย
หรืออาการที่เขาฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตาหนูอย่างเงี้ยหนูไม่ได้รู้สึกว่า
อ๋อน้องโดนฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตาด้วยนะ
หนูโดนเข้าตาค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่าแบบถึงจะบอกว่าเป็นการล้อเล่นแต่หนูรู้สึกว่าหนูมาทำงานหนูไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นนะ
ผมว่าเป็นความกักขระของเขาอ่ะแบบ แย่มากๆคน
เออแต่ว่าทุกคนก็จะพูดว่าอยู่ๆไปเดี๋ยวก็ชินอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่ได้อยากชินไงหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราไม่ควรชินการที่เราชินอ่ะมันจะทำให้เรื่องไม่ถูกต้องกลายเป็นเรื่องที่แบบมาตรฐานมันจะต่ำลงเรื่อยๆ
ครับ คำพูดที่บอกว่าอยู่ๆไปเดี๋ยวก็ชินนี่เป็นคำพูดที่น่าอัปยศมากกว่าการถูกปฏิเสธการให้ข่าวของทางไอ้พวกนายกทางพวกอะไรพวกนี้อีก แย่โอเคนะครับขอบคุณน้องมากๆตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
ขอบคุณมากค่ะ อยู่หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับที่มาคุยด้วย
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม น้องผู้สื่อข่าวที่ถูกคุณประยุทธ์นะครับฉีดหน้าผมเรียกคุณประยุทธ์นะครับ
เราจะไม่ขว้างปลานะครับเรา
น่า จะสุภาพกว่าคุณประยุทธ์เองที่พูดกับผู้สื่อข่าวอยู่นะครับถูกฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตานะครับก็มาเล่าให้เราฟังนะครับว่าแต่ว่าแกก็ไม่อยากแสดงตัวนะครับว่า เป็นผู้สื่อข่าวที่ถูกกระทำการอันที่ความจริงไม่เหมาะสมดังกล่าวในทำเนียบรัฐบาลนะครับในการที่ ขอได้สัมภาษณ์คุณประยุทธ์นะฮะก็เลยมาเล่าให้ฟังบ่นๆอึดอัดใจแล้วก็สงสัยว่าทำไมแบบยังไงฮะ โดนกระทำมาโดนปฏิเสธมาโดนแสดงท่าทีที่ไม่ดีมาแต่ว่าเพื่อนวิชาชีพสื่อด้วยกันบอกว่าทนทนไปหน่อยเดี๋ยวก็ชินเลยวันนี้ <laughs> ผมว่ามาลุยอยู่ในสนามมาทำงานทะลุแก๊สน่าจะดีกว่า
ส่งคนนะครับ
นะครับ
คนนะไม่ปานะ ให้มันช่วยตึงกำลังหน่อยไม่ต้องปาห้ามปาห้ามปา
โอ้ นะครับมีรถตำรวจมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ จะส่งคนก็น่าแยกไปทางอื่นมาแยกทางผู้ชุมนุมทำไมไม่รู้มันโอ้ นะครับ ครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับบริเวณ แยกวิทยุนะครับก็ยังไม่น่ามีอะไร นะครับ <laughs> หมารอบกัดก็มาแล้วไปแล้วนะครับ สร้างความตกอกตกใจบ้างแต่ว่าก็ยังดีโชคยังดีนะครับที่ไม่มีผู้ชุมนุมท่านไหนหรือว่าประชาชนที่สัญจรไปมาบาดเจ็บนะครับ ประชาชนก็ต้องมาดูแลกันเองอย่างนี้แหละครับ พึ่งใครไม่ได้ <laughs> จะร้องเรียนก็ต้องไปร้องเรียนสถานทูตเยอรมัน จะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องความปลอดภัยก็ต้องเอาประชาชนด้วยกันมาดูแลกันเองนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐกลับกลายเป็นอันตรายกลับกลายเป็นศัตรูของประชาชนซะเองนะครับมันก็แย่นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูข้างในอีกทีไม่รู้ว่าสัญญาณตัดหรือเปล่าเพราะว่าสัญญาณ โทรศัพท์ที่ใช้ในการไลฟ์มีปัญหามาก นะครับเมื่อเข้าไปใกล้ๆบริเวณที่มีผู้ชุมนุมและมีผู้สื่อข่าวเยอะๆเนี่ยฮะเพราะว่าสัญญาณมันแย่งช่องสัญญาณกัน นะครับ ดูเหมือนว่า จะแยกย้ายกันแล้วนะครับ นำป้ายกลับไปกันด้วยนะครับป้ายยกเลิก112ป้ายอะไรพวกนี้ ไม่ทราบว่าทางแกนนำออกมา แกนนำตัวแทนของผู้ชุมนุมที่เข้าไปคุยนี่ ไม่ทราบออกมารายงานผลหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ พอท่านด้านในเขายุติหรือยังครับ ยุติแล้วใช่ไหมฮะ3 คนออกมาแล้ว ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวต้องไปเอาของ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทยอยกันกลับออกมานะครับ เข้าใจว่าน่าจะเดี๋ยวลองถามดูเผื่อมีใครพอจะรู้บ้าง นะครับว่า ออกมา เป้ตกลงว่า3 คนออกมาหรือยัง
ครับผมออกมาแล้วครับแล้วก็แถลงแล้วก็ยุติเรียบร้อยครับผม
ออกมาแล้วเรียบร้อยแถลงเรียบร้อยแล้ว อ๋อโอเคฮะเรากลับบ้านกันเอ้ยเรากลับออฟฟิศกัน ครับโอเคครับอย่างน้อยนี่คือเบื้องต้นนี่คือว่า แกนนำนะครับตัวแทนของผู้ชุมนุมนะครับ ที่ประกาศตัวว่าไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับทั้ง3คนที่ได้รับ อนุญาตให้เข้าไปมอบจดหมาย นะครับที่สถานทูตภายในสถานทูตเยอรมันนี้ตอนนี้ได้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางประชาไทก็จะเขียนข่าวรายงานข่าวให้ได้ทราบนะครับอย่าลืมกรุณากดติดตามนะครับ กดติดตามแฟนเพจประชาไทนะครับ แล้วก็หรือว่าติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ www.prachathai.com ก็ได้นะครับ วันนี้หวังว่าคงจะไม่มีอะไรงอกนะครับ แค่นี้เราก็เสียหายพอแล้วชีวิตคนคนหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นจะตายนะครับโดนกระสุนนะครับ
หลอกด้วยว่าผีมีจริงสุดท้ายผีไม่มีจริง
นะฮะก็ขออภัยขอภาวนาให้น้องที่ถูกยิงวันนี้นะครับขอให้ รอดชีวิตขอให้ปลอดภัยนะครับ ประชาไทหวังอย่างนั้นนะครับ นะขอบคุณที่กรุณาติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาต พักการถ่ายทอดไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามบทสรุปของวันนี้นะครับในเว็บไซต์ประชาไท .com ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ